ออกเขาก็ดีไซน์ให้ ว่าพอถึงตรงนี้ละคำนี้จะต้องมืออย่างนี้ขาอย่างนี้ แต่เรา เป็นคนที่จะต้องเชื่อ ต้องรู้สึก แล้วมันจึงจะบอกว่าเพราะฉะนั้นขาฉันต้องมือฉันไปอย่างนี้ขาฉันไปอย่างนี้ไปตามที่ครูเขาดีไซน์ให้แต่เราต้องเอาใส่ความเชื่อเข้าไปแล้วมันถึงจะออกมาแล้วมันจะแบบ คนดูแล้วแบบ เนียนแล้วก็เชื่อเรา
ครับ
รู้สึกไปกับสิ่งที่เรารู้สึก อย่างเมื่อกี้นี้ครูเห็นตองกำลังแบบยื่นมือ ใช่ไหมเรารู้สึกเราอยากจะยื่นแต่ว่าเราเรายังมีความกลัวอะไรอยู่บางอย่างที่แบบ ยังไม่อยากปล่อยออกไปอ่ะ ต้องปล่อยเลยปล่อยเลยลูกหรืออยากจะทำยังไงอยากจะชีโบชีเบอะไรก็แต่ไม่ต้องไม่ต้องไปคิดว่าฉันจะต้องทำแบบนี้ แต่มันต้องรู้สึกก่อนว่าฉันอยากจะทำแบบนี้ รู้สึกก่อนเดี๋ยวเนี่ยมาละรู้สึกแล้ว เราเห็นเราสร้างเรื่องเราสร้างจินตนาการของเราแล้ว จากประสบการณ์ชีวิตของเราที่เราอยู่เพื่อนยี่สิบคน นึกถึงเพลงเพลงดีมากนะเพลงเนี้ย
ครับ
เขียนเนื้อที่ดีมาก ทำนองก็ดีด้วย ถ้ามัน คือคนถ้าเราคนคนคนสมัยเนี้ยจำนวนไม่จำนวนใหญ่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาฟังเพลงแล้วเขาไม่ได้ฟังเนื้อหา ฟังไปเรื่อยๆแต่ถ้าฟังเนื้อหาเราจะได้บทเรียนชีวิต มาเยอะแยะเลย
ครับ
ซึ่งถ้าเรามาเป็นหนูมาเป็นศิลปิน หนูก็จะมีบทเรียนเยอะแยะ คอนเสิร์ตมีประมาณสามสิบสี่สิบบทเรียน ใช่ป่ะ แล้วนั่นอ่ะมันเราเราก็ต้องเอามาใส่ในตัวเราให้เราเชื่อร้องเพลงนี้เราก็เชื่ออย่างนี้ ร้องเพลงนี้เราก็เชื่ออย่างนี้ แล้วแล้วคือสิ่งที่เขารู้สึกจากเสียงเราอ่ะเพราะเราเชื่อมันจะไปออกที่เสียง มีการผสมผสานกัน ทั้งสาม ศิลป์ ศิลป์ของ acting ศิลป์ dance ใช่ไหมศิลป์ของการร้อง ผสมกันแล้วคนเนี่ยเขารู้สึก หนูจะประสบความสำเร็จ ซึ่งอันนั้นเป็นถือว่าเป็นโบนัส
ครับ
ง่วงยัง
ไม่เท่าไหร่ครับ
แต่ถึงเวลาต้องนอนแล้วล่ะ
ใช่ครับ
นะไปถึงเข้าห้องปั๊บปิดดับเครื่องเลยนะแล้วพรุ่งนี้สู้ต่อนะครับ
ครับ
นะอย่าหมดกำลังใจนะลูกนะ สู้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  ซึ่งอันเป็นความคิดที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ humble humble ดีมากๆคนเรามันเป็นอย่างนี้แหละ พรุ่งนี้กับชาติหน้าไม่รู้อะไรจะมาก่อน
ผมไม่รู้ไปท้อไปทำไม
ใช่จะท้อไปทำไมท้อไปไม่มีประโยชน์
มัน มีแต่
ฮะ
ย่ำตัวเองอยู่กับที่ให้มันลงลงลงไปถ้ามีแต่ท้อก็ไม่ไม่ไม่รู้สึกว่ามีตัว รู้สึกว่าถ้าเหนื่อยมันก็ พักได้แต่อย่านาน
เหนื่อยก็พักได้ใช่แต่อย่านาน ท้อได้เป็นพักๆ แต่อย่าถอย
คิดบทไปก่อนดีกว่า
ครับผม
ขอบคุณครับ
คิดบวกนะ
ครับ
ไปไปนอนไป
ท้อ
น่ารัก นะลูกนะพักผ่อนให้เต็มที่นะ นะพรุ่งนี้สู้สู้สู้ปล่อยมันเป็นที่รู้สึกยังไง นะครับ ขอให้มันโชคดี ที่อื่นก็นอนไปหมดแล้ว ดีมากเลย ดีมากเลย
เงียบกิ๊บ
มาสอบมาเดี๋ยวพูดไปให้
ของผมวางอยู่นั่นพอดีครับ
ไปเก็บให้ ออกกระเป๋าวางอย่างนี้นะ ไปหนูรีบกลับไปนอน
ขอบคุณครับผม
ครับผมไป
สวัสดีครับผม
ครับผมฝันดีครับ ใครเอานมมาทิ้งเนี่ย เดี๋ยวรีบไปนอนแล้ว ดีครับ